ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและวันนี้สอนท่านทำขนมนะครับขนมที่จะสอนในวันนี้ผมถือว่าเป็นโชคดีของท่านผู้ชมที่ได้ชมรายการของเราตอนนี้ใครไม่ได้ชมถือว่าโชคไม่ดี
ครับผม
เรียนให้ทราบอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าขนมที่จะมาสอนกันในวันนี้คือข้าวเหนียวหน้านวล
ครับ
คำว่าข้าวเหนียวหน้านวลเนี่ยคนเดี๋ยวนี้อาจจะไม่รู้จักแล้วด้วยซ้ำไปข้าวเหนียวหน้านวลคือข้าวเหนียวซึ่งมีรูปร่างหน้าตา แบบนี้ครับลักษณะการเป็นลักษณะแบบนี้ตอนนี้ข้าวเหนียวหน้านวลที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำ หรือถึงมีคนทำท่านก็กินแล้วมันไม่ค่อยอร่อย
ไม่ค่อยอร่อย
เพราะเหตุผลว่า มันไม่ได้ใช้แต่ฝีมือ มันต้องซื่อสัตย์ด้วย ความซื่อสัตย์ในการทำข้าวเหนียวหน้านวลการใช้กะทิการใช้ส่วนผสมที่ถูกต้องข้าวเหนียวมันถึงจะอร่อย วันนี้เราเป็นโชคดีอย่างยิ่งที่เราไปได้ร้านแม่บีตลาดน้ำดอนหวายจะมาสอนทำข้าวเหนียวหน้านวล
ครับ
วันนี้เราได้ครูมาสอนขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณทันสิตาเจริญเบญจวัฒน์จากร้านแม่บีตลาดน้ำดอนหวายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่แม่บีนะครับอันนี้ลูกแม่บี
ลูกบี
บอกซะก่อนนะครับจริงๆชื่อเล่นชื่อขวัญนะครับชื่อน้องขวัญน้องขวัญขาคุณแม่ขายที่ตลาดน้ำดอนหวายมานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณ 15-20 ปีแล้วค่ะ
ครับแต่ก่อนหน้านั้นมาคุณแม่ก็คลุกอยู่กับขนม
ค่ะ
เลี้ยงเธอโตมาด้วยขนม
ใช่ค่ะ
นั่น
เนี่ยเลียมมาคิดถึงขวัญเสมอเลย
อ๋อขวัญของเลียมขวัญของเลียม เฮ้ยไหนสมมติที่ต่างเป็นไอ้ขวัญ
ข้ารอเองที่ท่าน้ำทุกวัน ขวัญ
ค่อยหน่อย
ข้าคิดถึงเอง
คุยกันดิไอ้อาก็กอดไอ้อาก็กอด
เฮ้ยทำไมเราไม่ได้เล่นอย่างนี้
เลียม
ทำไมเราไม่ได้เล่นฉากนี้อ่ะ
ตี
เลียม ข้าคิดถึงเองเหลือเกิน
เรียมว่าไม่นะขวัญ
ข้าอยาก
กลัวว่ามันจะมองหน้ากันไม่ติดนะ
ว่าอดเลยอดเลย
ครับ
คุณแม่เขาค้าขายอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวาย ซึ่งตลาดน้ำแห่งนี้เราเคยออกอากาศไปแล้ว แล้วก็มีความสุขใครก็ตามที่ไปตลาดน้ำดอนหวายมีความสุขทุกคน
ใช่ค่ะ
แต่ร้านละร้านหนึ่งที่จะต้องไปคือร้านขนมของแม่บีนี่แหละ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายท่านสอน วันนี้ท่านเอาวิชามาให้หมดเกลี้ยงเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้นะขวัญจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายไปดูพร้อมๆกันเลยครับขวัญเล่านะ
ค่ะ
อ้าวไป
อันนี้แม่น้ำท่าจีนนะคะ อันนี้เรือท่องเที่ยวค่ะ
จ้ะ
มีอยู่ตลอดทั้งวันนะคะ อันนี้เป็นชาวบ้านนะคะ อันนี้คือหลังบ้านหนู อันนี้คือร้านหนูแล้วคือร้านแม่บีค่ะ
จ้ะ
และอันนี้คือตัวแม่หนูพร้อมกับวัตถุดิบเอาไว้ทำขนมหน้านวลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้คือถั่วแดงนะคะ
ค่ะ
ล้างน้ำ เราก็แช่ไว้
ล้างน้ำกี่น้ำอ่ะบี
ล้างน้ำให้สะอาดอะค่ะแล้วก็แช่ไว้อย่างน้อย4 ชั่วโมง
ค่ะขวัญ
ถั่วดำนะคะเหมือนกันค่ะทำวิธีเดียวกันคือล้างแล้วก็แช่น้ำไว้
ล้างให้สะอาดเลยจะ 3-4 น้ำช่างมัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จนสะอาดแล้วแช่ไว้4
ใช่
ชั่วโมง
ใช่เพราะว่ามันจะสะดวกในการต้มอันนี้คือวัตถุดิบหลักเลยนะคะคือข้าวเหนียว
อ่ะ ค่ะ ข้าวเหนียวอะไรคะ
ข้าวเหนียวใหม่ค่ะต้องข้าวเหนียวใหม่เท่านั้นนะคะ
ครับ ข้าวเหนียวใหม่
ล้างให้สะอาดด้วยการถูเบาๆเพื่อไม่ให้เม็ดหักนะคะ
ครับ
อันนี้ซาวสักประมาณ3 หรือ 4 น้ำนะคะ
ครับผมถึงมันจะสะอาด
เพื่อ ใช่ค่ะ
เวลาดูว่ามันสะอาดสะอาดท่านผู้ชมดูน้ำสุดท้ายมันจะใสแจ๋ว
น้ำใสค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวเหนียวมา
ขึ้นไว้บนถาดค่ะ
ครับผม
สะเด็ดน้ำด้วยนะคะอันนี้เรามาทำตัวน้ำที่เอาไว้นึ่งข้าวเหนียวนะคะอันนี้คือหางกะทิ
ฮะฮะ ค่ะ หางกะทิ
ใช่ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
ใส่ ครับผม
เกลือนิดหน่อย
ครับผม
คนให้ละลายเพราะว่าตัวข้าวเหนียวด้านล่างเนี่ยไม่ควรที่จะมีรสจัดมากคือต้องให้รสอ่อนที่สุดเพราะว่า
เข้าใจ
หน้ามันจะได้กินเข้ากันกับหน้าจะได้ไม่เลี่ยนอันนี้นำไปนึ่งนะคะ
แล้วก็นำไปนึ่งครั่บผม
ไอ้ซึ้งใช ประมาณสัก45 นาทีจนข้าวเหนียวสุก
45 นาทีข้าวเหนียวมันจะสุก
ใช่ค่ะระหว่างนั้นเราก็ไปต้มถั่วแดงเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เอา ถั่วแดงต้มนานไหม
ก็เรากัดเอาอะค่ะใช้มือจิกก็ได้คือเพื่อความแน่ใจอะค่ะอันนี้สุกแล้วนะคะ
ชั่วโมงหนึ่ง แต่โดยปกติแล้วจะประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าเป็นถั่วดำก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง
และ ใช่ค่ะอันนี้สุกแล้ว
ครับ ข้าวเหนียวสุกแล้ว
ยกลงผึ่งไว้
ท่านผู้ชมดูขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดนี่คือ
ตัวหน้าค่ะอันนี้หัวกะทิ 100% นะคะ
หัวกะทิ ล้วนๆ 100% ไม่ใส่น้ำเลย
ไม่ใส่น้ำเลยใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้า1 ช้อนโต๊ะ
แป้งข้าวเจ้า1ช้อนโต๊ะ
ใช่น้ำตาลทราย2 ช้อนโต๊ะครึ่ง
น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครึ่งเกลือหยิบมือเรียกหยิบมือนะ
เกลือนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยใช่ค่ะ คนให้ละลายนะคะให้รสชาติ
ต้องคนให้ละลายเลย
ใช่ค่ะให้รสชาติหวานมันเค็มค่ะ มันถึงจะอร่อยอันนี้คนใช่ใช่
คนให้มันละลายซะก่อนให้ละลายซะก่อนให้มันไม่มีอะไรเหลือให้มันละลายเข้ากันให้หมดอ่าฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะอันนี้ก็แม่ก็คนไปเรื่อยๆอันนี้ก็เอาข้าวเหนียวที่ผึ่งไว้เมื่อกี้ลงไปในซึ้งใหม่ค่ะแล้วราดด้วยหน้าเมื่อกี้ราดให้ทั่วนะคะ
ราดด้วยหน้า ราดให้ทั่ว
ใช่ค่ะ ราดให้ทั่วค่อยๆราดไปเรื่อยๆราดจนหมดเลย
นี่ ครับ นี่ฮะตอนแรกๆก็ตั้งใจราดดีอยู่นะหลังๆราดเลยแล้วกันนะเทเลยเอาให้มันหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เราเทเลยค่ะ ราดไว้แล้วก็นึ่งต่อนะคะ
อีก
ประมาณ20 นาทีค่ะ
20 นาทีจะเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะอันนี้คือนึ่งเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ถึงเวลาตัดนะคะต้องรอให้ข้าวเหนียวเย็นก่อนหน้าเย็นก่อนเพราะไม่งั้นตัดไปเละแน่นอนค่ะ อันนี้ก็ตัด แล้วแต่เราจะตัดเลยชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก
แล้วแต่
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ก็ ใช้เกียงอะค่ะ
อ่าฮะ
ตักขึ้นมา
ครับ
ใส่ภาชนะที่เราจะใส่ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้วย ทองหยอด
อ่า
ทองหยิบ
อ่าฮะ
ถั่วดำถั่วแดงที่เราเตรียมไว้แล้วแต่เราเลยใช่ค่ะ
แล้วแต่ที่เราจะเลือก
แล้วแต่ความชอบเราเลยค่ะแต่โดยส่วนมากปกติแต่ก่อนเขาจะใช้แต่ถั่วดำถ้าเป็น original เลย
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหน้านวล
หน้านวลครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตพูดสูตรซ้ำอีกครั้งนะท่านผู้ชมนะสูตรที่ท่านจะได้เอาไปแล้วทำได้อย่างถูกต้องเลยจริงๆท่านผู้ชมต้องเข้าใจซะก่อนนะว่าความสำคัญในการทำข้าวเหนียวหน้านวลเนี่ยมันสูตรตรงนี้มันสำคัญเมื่อสักครู่ท่านเห็นข้าวเหนียวเนี่ยประมาณข้าวเหนียวครึ่งกิโล
ใช่ค่ะข้าวเหนียวครึ่งกิโลค่ะต่อ1ถาดคือประมาณถาดเล็กประมาณ10 คูณ 10 นิ้ว
ถาด10 คูณ 10 นิ้วเนี่ยจะใช้ข้าวเหนียวครึ่งกิโลข้าวเหนียวที่ใช้คือข้าวเหนียวข้าวใหม่
ใช่ค่ะ ข้าวใหม่เท่านั้นค่ะเพราะว่า
แล้วเวลาล้างท่านผู้ชมอย่าไปเที่ยวขยำมันจะแตกมันจะหัก
อ่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ให้ล้างแบบ
ถูเบาๆมือใช่ค่ะ
นี่ฮะถูตามข้าวเหนียวมันยาวอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างลักษณะนี้
ใช่ค่ะ
ถูเบาๆมือประมาณ
ค่ะ
3-4 ครั้งจนมันสะอาด
ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวนะฮะครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลค่ะ
ใช้หางกะทิ
ครึ่งกิโลเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันแป้งข้าวเจ้าใช้
หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
1 ช้อน
แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
1 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วใส่เกลือเล็กน้อย
ใช่ เล็กน้อยค่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเวลาที่เอาไปทำบอกแล้วว่าส่วนตัวที่เป็นข้าวเหนียวมันต้องรสไม่จัด
ครับ
ใช่ค่ะ
อย่าจัดมาก
เพื่อหน้ามันจะได้แบบชัดเจน
หน้ามันจะได้ลอยขึ้นมา
ใช่รสชาติ
ค่ะ
ตอนนี้เวลาที่ทำหน้าสูตรที่ทำหน้าใช้หัวกะทิครึ่งกิโลเหมือนกัน
ชัดเจน
ครึ่งกิโลเหมือนกันค่ะ
นะครับแล้วแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
เหมือนกันแล้วก็เกลือเล็กน้อย
ค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ
เรียกว่าเกลือหยิบมือได้ไหมเกลือหยิบมือนะประมาณหยิบมือหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะแล้วก็น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะครึ่ง
2 ช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ
ครึ่ง คนให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ
เห็นเปล่าว่ามันไม่ยาก เห็นไหมมันไม่ง่ายแต่ทำไมเวลาเขาทำแล้วมันไม่อร่อยเพราะเวลาที่เขาทำหน้าจริงๆพอตอนที่เขาทำหน้าเขาไม่ได้ใส่ หัวกะทิเยอะอย่างนี้
อ๋อ
เขาใส่หัวกะทิน้อย
เขาลดวัตถุดิบได้ไหม
ลดวัตถุดิบอันที่หนึ่งนะอันที่สองสูตรความเคล็ดลับของเคล็ดของเคล็ดเลยการคั้นหัวกะทิ
ครับ
เพื่อจะทำข้าวเหนียวหน้านวลห้ามใส่น้ำลงไปช่วยคั้นเด็ดขาด
ไม่ใส่น้ำค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือพูดง่ายๆมะพร้าวอยู่ๆท่านขูดมาเสร็จแล้ว
คั้นเลย
มันหนักมือขนาดไหนลองนึกภาพว่าคั้นเลยเพื่อจะเอาอ่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นคือเหตุผลท่านจะบอกอุ้ยงั้นเราใส่น้ำสักช้อนหนึ่งใส่น้ำสักนิดหนึ่งมันก็จะไม่อร่อยแล้ว
ใช่ค่ะมันจะมันน้อยค่ะ
มันจะมันน้อยเขาคั้นอย่างนี้เลย่ครับจริงๆแล้วแม่บีที่อยู่ที่บ้านแกอยู่อย่างเงี้ยเอ้ยเฉยเอ้ย
ใช
อย่าเรียกว่าอย่างนั้นเลยครับ
อ๋อเขามีเครื่องคั้นเหรอโอเคโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดที่สอนกันในวันนี้ถึงเวลาสำคัญของพวกผมแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมเชิญ
ค่ะเชิญ
ขออนุญาต
ฮะลูกแม่
เลยค่ะ
นะครับ
บีด้านซ้ายฮะ
ครับลูกแม่บีบ้านซ้ายหลานแม่บีทั้งหลายก็เชิญทางด้านนี้
ฮะมาเลยครับ
ขวัญพี่กินอันไหน่ดี
แม เราจะกินอัน
อันไหนก็ได้ค่ะพี่อ๋อ
นี
ทำไม่
เฮ้ยผมว่าสองคนนี้ท่าทางจะเหมาะกันแล้ว
นี่ นี่
ฮะ
เธอไปยืนกินตรงนี้ไปยืนกินกันสองคนถือ
เอานี้ละกัน ฮะทำไม
มันยังแต่งหน้าไม่สวยอะค่ะ
ให้พี่อ้อ
เหรอ
มันยังแต่งหน้าไม่สวยครับผม
คุณคิดเหมือนผมเลยคุณคิดเหมือนผมเลยเดี๋ยวแต่งอีก
ยังแต่งหน้ามันไม่สวยครับผม
แต่งอีกแต่งอีก
ทำไมอะ
หน้าไม่สวย
ทำไมใส่หน้าซะเยอะแยะขนาดนั้น
เดี๋ยวแต่งให้ต่อแต่งก่อนแต่งหน้าให้สวยก่อนแต่งหน้าให้สวยก่อนนะครับ นี่แน่
นะอันนี้สวยงามมากเลย
นี่ครับเป็นการแต่งหน้าที่ถูกต้องมาก
โอ้คุณแต่งได้โอ้คุณไตรภพ
ใช่ไหม
แหมทำไมคุณเก่งขนาดนี้
อันนี้ข้าวเหนียวหน้านวลนวลนะฮะขออนุญาตนะครับคราวนี้ต้องกินแล้ว เป็นไงฮะคุณณวัฒน์
รสชาติกับความมัน
เห็นไหม
กินก่อนนี้นะ
คุณ
ต้องอย่างที่คุณขวัญบอกนะหวานมันเค็มแทบจะ
คุณเชื่อผม
หาไม่เจอนิดเดียวจริงๆหวานมันแล้วค่อยเค็มนิดเดียว
นิดเดียว
ก็กินอย่างนี้
อันนี้ผมผ่าข้างในมาให้คุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือจะเป็นชั้นข้าวเหนียวเงี้ยครับ
ตาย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 จริง
และตัวหน้าเขาจะอยู่
โหอร่อยจริง
อร่อยไหมคะ
เนี่ย
ๆขวัญอร่อยจริง
ขอบด้านบนเนี่ยฮะ
อันนี้ถ้าสมมติเราไม่ชอบหน้าเราไปทานกับมะม่วงก็ได้นะคะ
โอ้โหขวัญ ใครไม่ชอบก็บ้าแล้ว
อร่อยอร่อย
อร่อย มากๆมันแบบมันเป็นมันท่านผู้
มัน
ตรงหน้ามันอะ
ชมครับ ผมไม่รู้ว่าผมอยากจะพูดเรื่องมันเป็น potato
ไม่ใช่
potato ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นมันคือมันตัวหน้ามันเนี่ยมัน
อ๋อมันเหรอ
มันมาจากน้ำไอ้นี่แหละน้ำกะทิที่มันไม่ได้ใส่น้ำ
แล้วคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
เนี่ย
คุณผู้ชมครับสังเกตดูให้ดีของหนูจะมีทอง
ทองหยอด
หยอดนะครับ2 เม็ดนะครับผมหนูบอกได้เลยว่าเห็นไหมเห็นไหมมันมี2
ครับ
เม็ดอยู่นะครับ
อย่างนี้เรียกว่าทั้งมันทั้งหวาน
ท่านผู้ชมครับสังเกตของผมไม่ดีครับของผมจะไม่เหมือนของโก้ครับของผมจะมีทองหยอดอยู่4
ยังไงฮะ
เม็ดนะครับ
คุณผู้ชมครับสังเกตของผมนิดนึงครับผมไม่เท่าพวกเขาครับผมมีทองหยอดอยู่6 เม็ด
โอ้โหตายแล้วไม่ได้น้อยหน้าไอ้บ้านี่
ว่า
นี่
น้อยหน้า
วันหลังมาสอนทำทองหยอดเลยดีไหมฮะ กินแต่ทองหยอดกันหมด
น้อยหน้า ท่านผู้ชม
อร่อยมาก
ท่านผู้ชมสังเกตของผมนะครับของผมจะมีข้าวเหนียวหน้านวลนะครับพร้อมทองหยอดครับ
จริงเหรอ
นี่ครับคุณผู้ชม
มันไม่หวานไหมเหรอ
ข้าวเหนียวหน้านวลไม่มีแล้วครับ
เฮ้ย จริงเหรอ ตายแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยจริง
ผมว่าไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็อร่อยมากนะ
ๆข้าวเหนียวหน้านวลต้องแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับหนูพูดอะไรนิดนึง
มัน
ปกติเอาว่าเคยเห็นอากินหมดอันไหมนะครับ ปกติอากินขนมหรือกินอะไรก็แต่อากินแต่อันนี้ฮะ
ไม่มี
ไม่เหลือครับผมคุณผู้ชมอันนี้ฮะ
แล้วคนโบราณจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับคนโบราณจริงๆเวลาที่กินเสร็จแล้วเขาเรียกต้องมีล้างปาก
กินเสร็จแล้วต้อง
อ๋อ
ต้อง
กินอะไรก็แล้วแต่
มีการกินล้างปากก่อนครับเนี่ยครับ มันจะช่วยมากเลยครับครับขายทิ้งเถอะขาย
ไม่คายครับกินน้ำกลืนเลย
เฮ้ยอย่าบ้าอันนี้เขาไม่กินกันคนโบราณก็ไม่ได้กิน โอ้โหท่านผู้ชม
บ้าเดี๋ยวคนทำตาม
เดี๋ยวคนทำตามอย่า
เดี๋ยวคน
กินไม่
ไปทำตาม
ทำตามออก
ได้
นะครับ
มา
ไม่ได้
อยู่ยังอยู่ยังอยู่นะยังอยู่ท่านผู้ชมครับขอบคุณอีกครั้งคุณทำติดตามขอบคุณร้านแม่บีตลาดน้ำดอนหวายขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดทำแบบนี้เถอะมันจะเป็นขนมที่อร่อยและถ้าจะเป็นอาชีพก็จะเป็นอาชีพที่ยั่งยืน
ครับ
ค่ะ
เพราะอยู่กันมาได้แบบนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมผมไม่เห็นมาเนี่ยนะ ขวัญนี่ตั้งแต่ตัวเท่านี้
เล็กไปครับเล็กไป
ทำไมอ่ะ
คลานอยู่ที่พื้นคลานนอนอยู่ที่
อ๋อนอนอยู่
ฮะ
พื้นนะฮะจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยมากบอกคุณแม่อร่อยจริง
วิธีการเก็บไว้กินครั้งหน้าไม่ให้มันลมเข้า
ขวดน้ำเปล่ามานะครับ
ฝาอย่าทิ้งนี่แล้วปิด
จบ
อันนี้ตบมือให้เลยครับ
ทำได้เหมือนกัน
ทำไงครับ
แล้วก็ปั๊มออกแบบเขา
ได้ฝาปิด
ฝา
ปลากรอบผัดพริกขิงครับ
อะไร
ไม่กล้ากินแม่ตัวเอง
ทำไมอ่ะ
ปลาซิวผัดพริกขิง
ความกรอบนะครับเอาไปเลย10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
สับตะไคร้
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน